เนาะวันนั้นเข้าไปในป่า10 คน ค่ะเข้าไปโยในป่าแล้วก็ไปหาสัตว์ป่า ไปหาโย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 ก็ไปตกลงในลุ่มพรางลุ่มพรางเทวานี่ก็ยังไม่พายแหลมยัง ไอ้ไรหอกยังไอ้ที่ฟันเอาไว้ในป่าไปถึงพลัดลง กับพลัดลงกับ10 คน ทั้งเพดอยหมดยังยกคนนึงต้องชื่อว่าพรานแดงแต่เนาะให้ชื่อว่าพรานแดง พรานแดงนี่ตกลงไปแล้วก็ ตื่นขึ้นมา อีเรากูไปโยกันไหน นี่แต่กูมาโยในเมืองนี่แต่เมืองงามแล้วโอ้ยคนก็โยกันมีความสุขในเมืองนั่น นายพรานนี่พอว่าฟื้นขึ้นมากับยังคนคนหนึ่งมาแสดงต้นว่าเรานี่คือนายบ้าน ผู้ใหญ่บ้านและสมัยนี้เนาะสมัยนู้นก็คือนายบ้านเรานี่คือนายบ้านเราได้เข้าไปในป่าไปพบท่านนั้นตกลงไปในลุ่มฟากเขาเรียกว่าลุ่มแต่ว่าดักสัตว์แต่สัตว์พลัดลงไปก็ดอย นายพรานแดงนี่ไม่ดอยเนื่องจากว่านายบ้านสองคนลูกสาวได้เข้าไปหาของป่าแล้วก็พาหลบเข้าไปในเมือง เมื่อพรานแดงฟื้นขึ้นมาก็ไม่สามารถที่จะออกมาข้างนอกได้เพราะต้องรักษาตัวโยในขณะที่ว่ารักษาตัวโยก็เกิดชอบกันขึ้นกับโลกนายบ้าน นะลูกสาวนายบ้านพอชอบแล้วกับนายบ้านว่าก็ชอบ ที่ให้แต่งงานบ้านเราว่าแต่งงานกินข้าวเหนียวเลยเนาะให้กินข้าวเหนียวกัน พอว่าแต่งงานแล้วนายบ้านขอ3 ข้อตัวที่ขอข้อนึงยะ ข้อนึง ให้ พรานแดงนี่ รับปากว่าทำได้มิ พรานแดงก็รับปากว่าทำได้ข้อนึงเทวา กำหนดเอาไว้ก็คือไม่ให้แรงขี้หอก ขอมุสาเราเทวาเนาะแต่ว่าขอไม่เอาและ5 ข้อนะไม่เอาขอข้อนึงยะไม่มุสา สั่งแด่พรานแดงก็ตกลงไม่มุสาก็โยจนว่าวันหนึ่งได้โลกเนาะได้โลกชายคนนึง เพราะว่าได้โลกชายคนนึง เริ่มแล้วแหละเนาะไม่ใช่เริ่มว่าไปพระนูพระนี่ไม่มีผิดในเรื่องศีลอื่นแต่ว่าด้วยว่าแม่จะออกไปเสื้อเครื่องเนาะแม่จะออกไปเสื้อเครื่องก็บอกกับพรานแดงว่าพรานแดง พ่อมันเอ้ยช่วยแลโลกให้เราก็แส เราจะออกไปเสื้อของในตลาดบางเดียว ช่างแดงบอกว่าตกลง เนาะช่างแดงตกลง เมียก็ออกไปเสื้อของเมียออกไปเสื้อของที่ตลาดข้างพ่อตาหรือว่านายบ้านที่ว่าก็นั่งสารฉลอมเลยเนาะนั่งสารฉลอมสารไปยกกะโหลกนั้นโยโย่ก็วีดขึ้นเลย เฮ้ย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 ขึ้นแม่โยไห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 นหลบมาเติร์ดหาแม่หาแม่พ่อนั้นด้วยความแต่ว่าห่วงโลก ก็คือแรงก็เลยว่า นู่ มาแล้วนู่ มาจากกลาดแล้วนู่ พุด หันไปแล โลกหยุดร้อง โลกที่ร้องอยู่หยุด หันไปแล หาร้อย พ่อหอกยาวอ่ะ พ่อหอก แม่ไม่มาที เมื่อหอกไปนั่น นายบ้านก็บอกซะแล้วแหละว่า ท่านต้องหลบไปเมืองของท่านแล้วแหละเนาะ ท่านโยไม่ได้แล้วในเมืองนี้ เพราะท่านได้ผิดสัญญาข้อหนึ่งที่ให้ไว้กับเรา ในเรื่องของการไม่กระแหลงขี้หก พรานแดงบอกว่าไม่ต้องกลัว ข้าพาไปส่งเมืองเรายา เราหลบมาแล้ว เราหลบมาตอง โยตรงไหนรู้ กะถึงวันก็กับเมียกับลูกกับพ่อตากับคนในเมืองนั่นก็มาส่ง มาส่งก็เดินมาตามป่า เดินมา เดินมา ช่างนั่นก็เอาลูกหินเล็ก เราแต่งนางฟังเรื่องนาง 12 เนาะ เอาลูกถั่วมั่ง ลูกหินมั่ง ทอดยาวไปว่าเวลาหลบ หลบกับลูกหินนี่แหละ นกไม่มากินที ถั่วงาที่เวียงเอาไว้ ไม่ เป็นลูกหินก็ไม่ได้ พ่อตาก็พาไปถึงขอบทาง ทางเสกกะนึ่งเป็นเมือง เสกกะนึ่งเป็นป่า ที่ว่าข้าไปโย ช่างแต่พอไปถึงก็พรานแดงก็ล่ำลาเลยเนาะ เมียก็บอกว่าไปอย่าเต๊อะ พ่อมันเอ้ย ไม่ได้ที โลกคนนึงนี่ฉันเลี้ยงได้แล้ว ไม่ได้ที ไปอย่าเต๊อะ พี่หลบไปเมืองพี่อย่าเต๊อะ เพราะว่าพี่ขี้หกซะแล้วแหละ คนเรานี่เนาะ ที่ว่าอย่ากระแหลงขี้หก ข้อสุดท้ายที่บอกว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างได้หมด หกนี่แหละข้อที่สำคัญที่สุด แต่ว่าถือศีลห้าข้อไม่หลุดเนาะ แต่ว่าไม่ฮ้อนได้ถือทีนะ <laughs> นายแดง ช่างแดง พรานแดงก็หลบเข้ามาในเมือง พอข้ามทาง คิดว่า เออ เดี๋ยวนึงยา พอล่ำลากันแล้ว ยาหันหลบไปยา เมื่อเห็นแลทางหันหลบต้อง พอข้ามทางปุ๊บเข้าไปในเมือง หันหลังหลบไปแลจ่าเอ้ย เป็นป่าหมด ลูกหินที่หว่านเอาไว้กันไม่เห็น ช่างพรานแดงก็หลบมาในเมือง ก็มาถามข่าวว่า พ่อกับแม่ยังโยมี่ ญาติพี่น้องยังโยมี่ หลบเข้ามาในเมือง จ่าพุทโธ เขาบอกว่า ช่างแดงนั้นดอยไปเป็น 20 ปีแล้ว ไม่หาไม้ทีดอย ตอนแต่ตอนที่พรานแดงนั้นดอยจะแหละ 20 ปีเธอแล้วนู กัดนี้เธอยังโยนี่ ยังลูก ยังหลาน ยังลิ้น ยังหลู่ ยังหล่า ยังเลยะแล้ว พี่น้องดอยหมดแล้ว พรานแดงก็เลยรู้ว่าตัวเองนั้นได้เข้าไปโยในเมืองลับแล เมืองที่ไม่มีการขี้หก เมืองที่โยกันอย่างมีความสุข ลูกหลาน จะพรานแดงก็ขอไปบวชเนาะ ไปบวชเป็นพระธุดงค์ แล้วก็ได้ไปสอนคนเหล่าคน แล้วก็ในที่สุดพรานแดงก็ได้หายเข้าไปในป่า ไม่มีใครพบ ฝากไว้แต่ความ ฝากไว้แต่คำสอนที่ว่าข้อที่ยากที่สุดก็คือเรื่องของมุสาเนาะ เรื่องของนี่ค่ะ ก็นิทานเรื่องของพรานแดงก็จบ มาฟังเพลงสักก่อน